กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกๆคนเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะจ๊ะวันนี้ก็มาพบกับยายหมวยอีกเช่นเคยเนาะยายหมวยก็จะมาให้แนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามหรือว่าหวยฮานอยสี่ฮานอย ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก่อนที่จะมารับชมแนวทางของหวย รัฐบาลเวียดนามหรือว่าสีฮานอยเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี บนล่างไปกลับนะคะ เรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงแนวทางเพื่อให้ท่านได้เลือกตัวเลขที่น้อยลงนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณและสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะคะ โปรดรับชมอย่างมีสติ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขอาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก่อนที่จะมารับชมแนวทางของงวดประจำวันที่ ยี่สิบห้า เรามาสรุปแนวทางของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กันก่อนนะคะพี่น้องจ๋า วันที่ ยี่สิบสี่ ยายให้วิ่งรูด สี่ กับ เจ็ด นะคะ สี่ กับ เจ็ด สายวิ่งรูด เจ็ด ได้รอบสองนะคะฟันให้ สี่ เจ็ด ก็ไม่เข้าก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะแต่ว่า รอบที่ สองพิเศษก็คือ เจ็ด หนึ่ง ได้เต็มๆนะคะก็ดีใจกับคนที่ได้นะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็เลกะเลกะ รอบปกติ สามศูนย์ห้าหก ห้าหก ถ้าใครกลับหัวเลขเก้าเป็นเลขหกน่ะมันก็จะได้เนาะยายให้ระวังเลขห้าเก้า ก็ไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะพี่น้องจ๋าส่วนรอบ วี ไอ พี สามหนึ่งสามห้าหนึ่ง จากมาแต่ใส่พี่น้องจ๋า ก็ไม่เข้าก็ไม่ต้องเสียใจนะคะส่วนลาวพัฒนามันมาเข้าให้อยู่นะยายบอกว่าให้ยิงยาวไปถึงลาวเนาะ งวดที่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด มันออกหกสี่สองแปดศูนย์หนึ่ง หกสี่สี่หกถ้าใครตามก็ได้เนาะถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะ เรามาสรุป ของวันนี้วันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ว่าจะมีตัวไหนบ้าง อ่ะขยายให้เต็มๆเลยนะจ๊ะ วิ่งรูดนะจ๊ะวิ่งรูดศูนย์นะจ๊ะทรงศูนย์ศูนย์แล้วพี่น้อง ศูนย์แล้วก็ห้า ห้าห้าศูนย์ศูนย์นะจ๊ะพี่น้องจ๋าฟันห้าศูนย์เด้อ ระวังศูนย์สาม สี่ห้าเนาะ ส่วนสามตัวก็จะมี ห้า ศูนย์แปด แปดห้า สี่ แปดห้าสี่นะจ๊ะ ส่วนเลขเจาะก็จะมี ศูนย์ ทรงศูนย์ศูนย์นะเด้ ห้า ห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์แปดส่วนห้าก็จะห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้านะพี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการ ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้เนาะ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะย้ำนะคะเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะขอบคุณค่ะทุกท่านจ๋าพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ